สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมาสอนทุกคนทำผ้าเช็ดกระจกนะคะ ทุกคนก็คือจะสามารถเช็ดกระจกได้จริงนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยแป้งจะสอนทั้งทำผ้าเช็ดกระจกแล้วก็สอนทำท่าเช็ดกระจกด้วยนะคะทุกคน ในคลิปนี้เนี่ยแป้งก็มาในลุคของเป็นสาวใช้นะคะ สาวใช้แบบนี้นะคะทุกคน จริงๆก็เป็นชุดอาลิสเนี่ยแหละ แต่ว่ามันก็เป็นสาวใช้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนชุดนี้เนี่ย ก็จะเป็นชุดแม่บ้านกระโปรงบานๆแบบนี้เนาะ สามารถตัวเล็กตัวใหญ่ได้นะคะ อ่ะเข้าเรื่องเนาะ ขั้นตอนแรกมาที่เมนูซ้ายบน กด Chara Edit Item Edit กดไอเทมด้านล่าง พอมาหน้านี้นะคะ ให้เราเลือกท่าที่ 2 จะเป็นท่าของกระทะนะทุกคน อันนี้ทุกคนยังไม่ต้องสงสัยนะ เราจะแค่ทำท่าแกว่งๆ ต่อมาให้เลือกท่าที่ 5 นะคะ ก็คือจะมีเลข 2 อยู่ด้านหลังนะ ก็คือจะเป็นกระเป๋าที่ 2 สีฟ้าแบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วเนี่ยจะเป็นการโยกกระเป๋านะคะทุกคน เลื่อนมาเปลี่ยนสีนะ มาที่ Color 1 เปลี่ยนเป็นสีแรกเนาะทุกคน สีแรกก็คือสีเนียนสุดแล้วนะ สีอื่นก็ไม่ค่อยเนียนนะคะทุกคน สีแรกก็คือสีดำๆเทาๆนะทุกคน ต่อมากด x y z สีเหลืองๆ แล้วก็มาที่ y ลบนะคะ ทำให้มันเนี่ยแบนๆนะคะทุกคน แล้วก็หามุมหาที่หาจังหวะแบบว่าให้มันดูเหมือนเช็ดกระจกนะคะทุกคนอ่ะแป้งก็จะอยู่ตรงกระจกตรงนี้พอดีเลยนะคะทุกคน อยู่ตรงกระจกพอดีเลยนะอ่ะเดี๋ยวแป้งลองเช็ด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 นะคะ ใครที่จะกด x บวก x ลบ y บวก y ลบ z บวก z ลบอะไรเนี่ย กดลบอะไรทำให้มันใหญ่ขึ้นเล็กลงทำสีอื่นเนี่ยสามารถทำได้เลยนะคะอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวนะ ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยแป้งก็จะมาสอนทำผ้าเช็ดกระจกเพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยแป้งขอคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ